ขออนุญาตลงคลิปไปเวียทานนะ
ค่ะ
ขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปไม่เบอร์หน้านะ
ค่ะ
เป็นไรหันหลังมา เป็นไร
อ่า
ขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อย
ค่ะ
เป็นไร
ช่วงนี้รู้สึกว่า
เอายืดไปเลยยืดตรงๆยืดขาเหยียดไปเลย
จ้ะ รู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะอาจารย์
เป็นอะไรมาล่ะ
เหมือนดวงจะดีหน่อยมันก็ไม่ดีแล้วก็ชอบปวดเอวค่ะอาจารย์
ปวดเอวปวดตรงไหนอีก
ปวดเอวแล้วก็ปวดตรงที่อาจารย์เหยียบตรงเนี้ยค่ะแถวๆนี้แหละค่ะ
เป็นอะไร
ก็เป็นรู้สึกบางทีก็เป็นแน่นๆหน้าอกค่ะอาจารย์
แล้วไปหาคุณหมอมายัง
ไปแล้วค่ะ
คุณหมอบอกเป็นอะไร
เขาบอกว่าเกิดจากภาวะความเครียดค่ะ หาสาเหตุไม่เคยเจอค่ะ
ก็ยังปวดอยู่
ค่ะก็ยังปวด
แล้วไปหาหลวงพ่อมายัง
ยังค่ะอาจารย์ไม่ได้ไปค่ะ
แล้วไปหาใครมาอีก
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปหาใครเลยค่ะอาจารย์
เอาลุกดูสิหายปวดยัง เดินดู ดียัง
ค่ะ
ฮะ
ดี
ดีขึ้นแล้วก็ดีแล้วนี่เอาหัวมา ปัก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 มา ดีไหม ขอหลังให้หน่อยมา ดีไหมเดินดูสิ ดียัง
ดีขึ้นเยอะค่ะอาจารย์
ดียังไงอ่ะเล่าให้ฟังดิ
ก็รู้สึกโล่งค่ะแล้วก็ค่ะแล้วก็หลังก็โอเคค่ะ
โล่ง หลังโอเค
ค่ะ
หลังคุยกับเราได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็โอเค
ไม่ปวดเท่าไหร่
โอเคโอเคนะได้มา